กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ผมพลทำรายการPUD TV เช่นกับผมนะ ในวันนี้ผมนะผมก็จะมาทำตามสัญญาในคลิปของFive Nights at Freddy's ครับผมนะที่ผมได้ทำการเก็บ achievement 2 achievement ไปครับผมนะผมก็ได้สัญญาทุกคนไว้ว่าผมจะสอนวิธีการเข้าไปใน daycare theater ครับผมนะก็คือในนี้แหละฮะก็โอเค วิธีง่ายครับผมนะคุณก็ต้องผ่านไอหุ่นยาม2ตัวนี้ไปก่อนครับผมนะอันดับแรกครับผมนะก็ โอเค ผมลืมบอกครับผมนะก็คือคุณจะ ไม่สามารถที่จะกลับเข้าไปใน daycare ได้ครับผมนะคุณต้องใช้ bug เท่านั้นครับผมนะในการที่จะกลับเข้าไปครับผมนะก็คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์สำหรับใครบางคนที่ จะเข้าไปเก็บของข้างใน daycare ครับผมนะก็โอเคฮะ มาถึงนี้แล้วคุณก็สังเกตตรงนี่ครับผมนะ นี่ จะไอตรงเนี้ยฮะก็เข้าไปเลยฮะ ไม่ใช่ประตูนี้นะไปอีกประตูหนึ่งแต่ผมจะเข้าทางนี้ก็ได้ครับผมนะ ตรงนี้คุณจะสามารถปากัวขึ้นไปได้ครับผมนะ ปึ๊บนี่ขึ้นไปตรงนี้แล้วก็กระโดดขึ้นไปข้างบนอาร์เคสีส้มอ่ะกระโดดขึ้นไป แล้วก็ต้อง ระวังอย่าให้หัวมันโขกไอ้นี่ครับผมนะคุณก็ต้องกระโดดนี้ปึ๊บนี่เห็นไหมแล้วก็กระโดดนี้ปึ๊บ ตรงนี้มันจะค่อนข้างจะยากครับผมนะแต่มันขึ้นได้ครับผมนะเพราะผมเคยลองแล้วปึ๊บนั่น เนี่ยได้แล้วฮะทุกคนเห็นไหมได้แล้ว คุณก็กระโดดตรงนี้อ้าว โอเคครับทุกคนก็มาต่อกันที่ตรงนี้ครับผมนะก็ทำการรีเกมเสร็จแล้วก็ปากกัวเหมือนเดิมครับผมนะแล้วก็กระโดดขึ้นไปตรงนี้นี่ โดดไปตรงนี้กล่องสีฟ้าไม่ใช่กล่องมันคืออะไรสักอย่างครับผมนะ น่าจะเป็นตู้ถ่ายรูปก็โอเค เมื่อคุณมาถึงตรงนี้คุณก็ทำการสังเกตตรงฝั่งนู้นครับผมนะก็คือฝั่งที่มันมี daycare อยู่ก็สังเกตไปตรงนู้นแล้วก็กระโดดไปตรงนี้ครับผมนะแล้วก็ต้องรีบวิ่งไปครับผมนะไม่งั้นมันจะเข้าไปไม่ได้ก็กดกระโดดปุ๊บแล้วก็วิ่งไปฮะ วิ่งไปแล้ว เราโหลดก่อนนะ อ้าว ผมอาจจะทำผิดนะฮะตรงนี้อาจจะต้องเลี้ยวไปทางนี้ฮะเดี๋ยวเอาใหม่นะ นี่วิ่งเข้าไปฮะ ห้ามวิ่งไปตรงประตูฮะผมขอไปฮะนี่เข้าไปได้แล้วฮะโอ้โหเมื่อกี้ผมลืมมาขอไปฮะนี่ ก็เข้ามาได้แล้วฮะสำหรับ บั๊กครับผมนะก็ นี่ฮะทำบั๊กเข้ามาครับผมนะก็มาเก็บตรงนี้นะฮะ ซึ่งในเซฟนี้ผมก็ไม่ได้ทำการเก็บไว้เหมือนกันครับผมนะก็มันก็จะมีถ่านไฟฉายที่ผมได้ทำการแนะนำให้ทุกคนเก็บไปแล้วผมนะตรงนี้ ก็กดเก็บไปฮะ นี่เข้ามาได้แล้วก็ โอเคนะใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยผมนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ